สวัสดีครับผมนายชาญณรงค์ ไชยทิศนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีอาจารย์รัชดาเทพประสิทธิ์นะครับ อาจารย์ประจำวิชาวิทยุและโทรทัศน์เพื่อการศึกษานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อของ Spidy นะครับ ว่าขั้นตอน การเตรียมเนื้อหาสคริปต์ขนาดภาพมุมกล้องและเทคนิคต่างๆนะครับ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก่อนแรกนะครับเราจะมาพูดในการเตรียมเนื้อหาก่อนนะครับสำหรับผมก็จะแบ่งเป็น 4 ข้อนะครับ ศึกษาเนื้อหาก่อนที่เราจะพูดนะครับ ก่อนที่เราจะพูด ในคลิปนะครับ เราต้องศึกษาก่อนนะครับ ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับ เราต้องอ่านก่อนนะครับผมศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเตรียมไปพูดหน้ากล้องนะครับ แล้วก็อ่านเนื้อหาคร่าวๆนะครับ อ่านให้จบก่อนนะครับ อ่านให้พอเข้าใจก่อนนะครับผมมาข้อที่ 3 นะครับ พอเราอ่านคร่าวๆเสร็จนะครับ เขียนเนื้อหาลงกระดาษตามที่ตนเข้าใจนะครับผม เพื่อให้เราเป็นคำเขียนเป็นคำพูดของตัวเองนะครับทำให้ตนเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ครับ ฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่านกับหน้ากระจกหรือฝึกอ่านให้เพื่อนฟังก็ได้นะครับ เพื่อไปสถานการณ์จริงหรืออยู่หน้ากล้องเราจะได้ไม่สั่นนะครับผม แล้วก็หัวข้อต่อไปการจัดทำสคริปต์ของผมนะครับ ก็กำหนดวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ ว่าเราจะทำสคริปต์นี้ไปพูดให้ใครฟัง หรืออัดคลิปวิดีโอนี้ให้ใครฟังนะครับผม อย่างของผมก็เป็นน้องๆนะครับ น้องๆนักเรียนนะครับ ที่จะใช้สื่อนี้นะครับ หรือว่าสนใจในการทำ Spidy นะครับผม 2นะครับ เรียงลำดับการเล่านะครับ เราต้องเล่าเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ดีๆนะครับผม เพื่อถ้าเราเล่าไม่ดีนะครับ จะทำให้น้องๆหรือคนที่มาดูคลิปวิดีโอของเรางงได้นะครับผม อ่านและตรวจสคริปต์ของเรานะครับ ที่เราเขียนมานะครับผม ตรวจให้ดีนะครับ ผิดตรงไหนก็แก้นะครับผม แล้วก็ตัดคำฟุ่มเฟือยนะครับ อย่างเช่นคำว่าและเป็นครับนะครับผม หรืออืมครับผม แล้วก็ฝึกอ่านให้คนอื่นฟังนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ เพื่อให้เราไม่เกรงตอนพูดหน้ากล้องนะครับผม แล้วก็องค์ประกอบของภาพขนาดภาพ มุมภาพ ลักษณะของภาพ การจัดแสงในการถ่ายทำนะครับ อย่างไร เพราะเหตุใดนะครับผม การจัดแสงในห้องนี้ก็จะมีไฟอย่างสว่างเลยนะครับผม จะใช้ไฟประมาณ 7 ดวงนะครับผม ส่องมาที่ คนพูดนะครับผม หรือนำเสนอคลิปวิดีโอนะครับผม อัดคลิปวิดีโอครับผม แล้วก็ขนาดมุมภาพนะครับ เราจะมีขนาดมุมภาพอยู่2ขนาดมุมนะครับ เราจะมีอยู่ 2 มุมภาพนะครับผม ขนาดภาพแรกก็จะเป็น medium shot หรือ MS นะครับผม เพราะขนาดภาพนี้จะเป็นการถ่ายภาพบุคคลนะครับผม ชมได้ตั้งแต่เอวของนักแสดงขึ้นไปถึง ศีรษะนะครับ แล้วก็มุมภาพระดับนี้ก็จะเป็นระดับสายตานะครับ eye level นะครับ มุมกล้องนี้ก็ระดับ ระดับสายตานะครับ ซึ่งเป็นการเลียนแบบมาจากการมองเห็นของมนุษย์นะครับผมหรือคนนะครับ มองออกมาในระดับสายตาของตัวเองนะครับผม แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะเป็น ขนาดภาพก็จะเป็น medium close up shot นะครับ เพราะเป็นการถ่ายภาพในระยะใกล้มากนะครับ เราต้องการเห็นตัว Spidy ของเรานะครับ และอุปกรณ์ต่างๆครับ เราต้องใช้มุมนี้นะครับผมด้วยความละเอียดนะครับ แล้วก็มุมกล้องระดับอีกมุมหนึ่งครับ เป็น มุมระดับสูงนะครับผม แล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นการ วางกล้องไว้ที่สูงนะครับ แล้วก็กดกล้องลงมานะครับผม เพื่อเห็นตัว Spidy ของเราชัดขึ้นนะครับ เทคนิคการตัดต่อของผมนะครับ ก็จะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์นะครับ ซึ่งตัด footage ที่ไม่ต้องการออกนะครับ แล้วก็เรียงลำดับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ให้น่าสนใจเพื่อกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชมได้นะครับ แล้วก็เนื้อหาพยายามถ่ายทอดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม แล้วก็2นะครับ การวางแผนและขั้นตอนการตัดต่อของผมก็เป็นการวางแผนการตัดต่อนะครับ ให้มีระบบโดยการจัดระเบียบโครงการและไฟล์ในโฟลเดอร์ของผมนะครับ ตั้งแต่โปรเจกต์ footage ไฟล์เสียงรูปภาพและกราฟิก ซึ่งสามารถสร้างไฟล์ย่อยและโฟลเดอร์เพิ่มเติมได้นะครับผม แล้วก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับ การแก้ไข สีของคลิปวิดีโอนะครับการขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการแก้ไขสีคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับของสำหรับวิดีโอของคุณนะครับทำให้มีความสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการถ่ายทอดของวิดีโอของคุณนะครับ ช่วยกระตุ้น อารมณ์เฉพาะและบรรยากาศในฉากนะครับ น่าติดตามมากขึ้นนะครับ แก้ footage ให้มีความสอดคล้องกับแต่ละฉากและจัดสีเพื่อทำให้วิดีโอของคุณดูแตกต่างออกไปนะครับ แล้วก็4นะครับ เลือกเพลงที่ดีนะครับ การตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เน้นภาพเพียงอย่างเดียวนะครับผม เราต้องเน้นสิ่งกระตุ้นบรรยากาศของฉากโดยการเลือกเพลงประกอบฉากได้ดีนะครับ ตอนเปิด intro หรือปิด intro นะครับผม ควรเลือกเพลงที่ปลอดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันคุณสามารถหาเพลงฟรีได้ในโลกออนไลน์ได้อย่างมากมายนะครับผมสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบพระคุณครับ